อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ 119 ท่านเจ้าเมืองเฉินหยวน เขตการปกครองทั้ง 36 เมืองครั้งนี้ มี 36 สำนักที่เข้าร่วมงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนัก แต่ละคนแต่ละคนต่างมารวมตัวกันบนลานที่กว้างขวางเบื้องหน้าของลานต่อสู้สีม่วง ผู้คนมากมายยิ่งนัก แต่ละสำนักต่างพินิจพิจารณาซึ่งกันและกัน ด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร ความอยากต่อสู้พุ่งสูง ผู้เรียนจับกลุ่ม กลุ่มละ 3-5 คน แลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกัน ได้ยินมาว่าครั้งนี้สำนักโจเทียนเจี้ยนมาเพียงคนเดียวเท่านั้น
ข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับเจี้ยนเฉินแห่งสำนักโจเทียนเจี้ยนผู้นั้น ว่าเป็นอัจฉริยะที่เหนือกว่าทั้งยุทธภพ อยู่ที่สำนักโจเทียนเจี้ยน ได้เอาชนะจอมยุทธ10ดาราถึง5คน แต่ไหนแต่ไรมาสำนักของโจเทียนเจี้ยนไม่เคยหลุดโผออกจาก3อันดับแรก ครั้งนี้คาดว่าพวกเขาอาจจะชนะอีก
เจ้าหนุ่มนั่นเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆ พลังแข็งแกร่งเพียงนี้ คราวนี้สำนักโจเทียนเจี้ยนมีโอกาสทะยานสู่อันดับหนึ่ง
เกรงว่าคงจะยากหน่อย มี3คนของสำนักเทียนเหอที่เป็นซีเทียนจง สำนักเทียนเหอแข็งแกร่งเกินไป
ชีเทียนจง เมื่อได้ยินสมญานามนี้ ผู้เรียนจำนวนนับไม่ถ้วน ที่เผยความปรารถนาอันแรงกล้าและความอิจฉา ทุกคนที่ได้รับสมญานามนี้ล้วนเป็นอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยมโดดเด่นจนน่าตกตะลึง เป็นดังเป้าหมายที่พวกเขาไล่ตาม ทั้ง 36 สำนักต่างมารวมตัวกัน ผู้แข็งแกร่งมีมากมาย นอกจากชีเทียนจงแล้ว ผู้เรียนที่เป็นพลังหลักของแต่ละสำนัก ต่างก็เป็นคู่ต่อสู้ที่พวกเขาต้องให้ความสำคัญ ทั้ง 36 สำนักถูกแบ่งเป็นสองฝั่งของลานต่อสู้สีม่วงทั้ง 18 สำนักหนานสิงถูกจัดอยู่ในฝั่งตรงข้ามกับสำนักเป่ยโต้ผู้เรียนทั้งสองฝั่งต่างมองซึ่งกันและกัน สายตามีความปฏิปักษ์ที่อย่างลึก ชีซิวห่างจากเย่เหวยประมาณ100 กว่าเมตร สายตาที่มองเย่เหวยเย็นชาเลือดเย็น คนผู้นั้นคือชีซิวแห่งสำนักเป่ยโต้
ใช่ เป็นผู้ที่มีความสามารถต่อสู้กับชีเทียนจง ก่อนหน้านี้ได้ยินมาว่าเขามาที่เมืองหนิงได้ท้าสู้กับสวนอยู่ซึ่งเป็นอันดับ3ของชีเทียนจง ต่อสู้กันถึงครึ่งชั่วยาม ทนรับการโจมตีหนึ่งจนพ่ายแพ้ไป ถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้ แต่พลังก็น่าตกใจอย่างมาก คนที่เขาท้าสู้ด้วยก็คือสวนอยู่ หากเขาท้าสู้กับผู้แข็งแกร่งอันดับสุดท้ายของชีเทียนจง ไม่แน่ว่าเขาอาจจะได้แทนที่คนผู้นั้นและได้รับสมญานามว่าชีเทียนจงไปแล้ว
โอ้โห แค่ลงมือก็ท้าสู้กับสวนอยู่อันดับที่3แข็งแกร่งจริงๆ
ครั้งนี้คู่ต่อสู้ของสำนักเป่ยโต้คือสำนักหนานซิง สำนักหนานซิงเคราะห์ร้าย พลังไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันอย่างสิ้นเชิง
ครั้งก่อนสำนักหนานซิงเป็นสำนักแรกที่ถูกทำให้พ่ายแพ้ ได้ยินมาว่าพลังของพวกเขาไม่เท่าไหร่ ผู้แข็งแกร่งที่สุดคนนั้นชื่อว่าหลิวเจียน ข้าขอพนันเลยว่าหลิวเจียนจะพ่ายแพ้ต่อหน้าชีซิวในการโจมตีเดียว ข้าพนันว่าสองการโจมตีก็แล้วกัน
น้ำเสียงที่พูดคุยนินทาของผู้เรียนสำนักอื่นๆที่อยู่ข้างๆดังเข้าหูหลิวเจี้ยน ทำให้ใบหน้าของหลิวเจี้ยนแข็งกร้าว เหล่าผู้เรียนของสำนักเป่ยโตต่างมองหลิวเจี้ยนและคนอื่นๆ และเผยรอยยิ้มเย้ยหยันดูถูก ถึงแม้ครั้งนี้พลังของเย่เหวยแห่งสำนักหนานสิงจะเกินกว่าที่พวกเขาคาดคิดไว้มาก แต่พวกเขาก็เชื่อมั่นในตัวชีซิว เพราะรู้ว่าชีซิวถือครองวิชาเทพเซียนระดับลึกลับถึง7บท พลังของวิชาเทพเซียนไม่อาจจินตนาการได้ ทุกๆสำนักต่างสำรวจมองคู่ต่อสู้ของตัวเอง บรรยากาศในลานกว้างยิ่งทวีความตรึงเครียดมากขึ้น
ผู้เรียนทุกท่านที่เข้ามาร่วมการแข่งขัน
ในตอนนี้ มีเสียงดังราบเรียบดังก้องขึ้นในอากาศขึ้นอย่างกระทันหัน น้ำเสียงนี้ไม่ได้ดังก้องกังวานแต่ดังชัดเจนแจ่มแจ้งเข้าหูทุกคน ผู้เรียนหลายคนบนลานกว้างหรือแม้แต่ท่านเจ้าสำนักหรือท่านรองเจ้าสำนักของแต่ละสำนักที่ทำหน้าที่นำทีมมาล้วนมองไปบนอากาศ เห็นบุรุษวัยกลางคนคนหนึ่งที่ตรงมือไขว้หลังอยู่บนอากาศ สีหน้าของแต่ละคนต่างเผยความเคารพ บุรุษกลางคนผู้นั้นแต่งชุดพื้นเมืองสีเขียวลวดลายธรรมดา ใบหน้าเผยรอยยิ้มที่อบอุ่น บนร่างกายไม่มีคลื่นพลังหยวนอยู่เลย ดูๆแล้วก็ไม่ต่างอะไรไปจากคนธรรมดา แต่ในเสี้ยววินาทีที่บุรุษวัยกลางคนปรากฏตัวขึ้น ทุกคนรับรู้ได้ถึงพลังที่กดดันเบาบาง พลังกดดันนั้น ส่งผลกระทบต่อจิตใจ ทำให้ทุกคนเกิดความคิดที่จะก้มหัวหมอบอย่างนอบน้อม คนผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่น เขาคือท่านเจ้าเมืองผู้ยิ่งใหญ่ ของเขตการปกครองทั้ง36เมือง เป็นผู้แข็งแกร่งกุยหยวนเพียงหนึ่งเดียว เฉินหยวน ขอบเขตกุยหยวน เป็นการต่อสู้ของการพัฒนาที่สูงสุดยอด ได้ยินมาว่า ในสงครามปราบอสูร ท่านเจ้าเมืองเฉินหยวนเพียงผู้เดียว สามารถสังหารเผ่ามารที่อยู่ในระดับอี้หยวนได้ถึง600กว่าตน แค่ลงมือ ก็สามารถตัดภูเขาทำลายหิน ทำให้แม่น้ำเจียงเหอขาดท่อน ได้ยินมาว่า เฉินหยวนยังเป็นผู้สืบทอดของบุคคลในตำนานกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์เฉินเฟิง มีสายเลือดของกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์เฉินเฟิงผู้ยิ่งใหญ่
คารวะท่านเจ้าเมือง
คารวะท่านเจ้าเมือง บนลานกว้าง รองเจ้าสำนักและเจ้าสำนักของแต่ละสำนักต่างก้มหัวเคารพ ผู้เรียนหลายร้อยคนจึงทำมือเคารพ
ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนัก กฎเกณฑ์ของงานนี้ พวกเจ้าทั้งหลายคงคุ้นเคยกันดี แต่ตอนนี้ ข้าขอย้ำเตือนอีกครั้งว่า ในการประลอง ห้ามใช้ขดม้วนเซียน ทักมิละขะ ยาตัน หรือพลังเสริมอื่นทั้งหมด หากมีการฝ่าฝืน ทั้งสำนักจะสูญเสียคุณสมบัติ แล้วออกไปจากการแข่งขัน เฉินหยวนมองผู้คนบนลานกว้าง ใบหน้าสงบ น้ำเสียงราบเรียบ ดังสะท้อนเข้าไปในหูทุกคน น้ำเสียงของเฉินหยวนเรียบนิ่งมาก แต่กลับมีพลังกดดันที่ไม่อาจพรรณนาได้ ทำให้ในใจของทุกคนไม่กล้ามีความคิดที่จะต่อต้าน นี่คือผู้แข็งแกร่งขอบเขตกุยหยวนเหรอ พลังกดดันจิตใจน่าสะพรึงมาก เย่เหวยมองเฉินหยวนที่ยืนตรง มือไขว้หลังอยู่กลางอากาศ แล้วรีตาเล็กน้อย สีหน้ายอมรับ ในใจเกิดความคิดเคารพเทิดทูน อยากจะเดินบนเส้นทางของผู้แข็งแกร่ง จะต้องมีจิตใจของผู้แข็งแกร่ง ไม่เกรงกลัวทุกสิ่ง ถึงจะเป็นผู้แข็งแกร่งกุยหยวน ก็อย่าคิดว่าจะทำให้ข้าต้องคุกเข่า เย่เหวยกำหมัดแน่นมาก สายตาแน่วแน่ประหนึ่งเหล็ก รับรู้ได้ถึงจิตวิญญาณที่เด็ดเดี่ยวของเย่เหวย ภูผาศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในหัวปะทุแสงสีทองเจิดจ้า ขับไล่ความคิดที่รู้สึกเคารพเทิดทูนนั้นออกไปจากใจ ในเสี้ยววินาทีที่ความคิดเคารพเทิดทูนนั้นถูกขจัดออกไป เย่เหวยจึงรู้สึกผ่อนคลายไปทั่วร่าง ดูเหมือนการทลายเขตแดนของขอบเขตอี้หยวนจะง่ายดายขึ้น พลังกดดันที่ออกมาจากร่างของเฉินหยวน ไม่ใช่แรงกดดันเคลื่อนที่ แต่เป็นแรงกดดันที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจ หากสามารถต้านทานพลังกดดันนี้ได้ จะมีประโยชน์อย่างมากต่อการยกระดับขอบเขต สายตาของเย่เหวยชัดเจนขึ้นและมองทุกคน เห็นเพียงหลิวเจี้ยน เฉินโม่ มู่เฟิง เชียวอินเอ๋อ และคนอื่นๆ ต่างมีใบหน้าที่เคารพ แต่ซูเหอและคนอื่นๆที่เกินกว่าขอบเขตอี้หยวน แทบจะไม่โดนผลกระทบนี้ ในจำนวนผู้เรียนเอง ผู้ที่ไม่ได้ตกอยู่ภายใต้พลังกดดันจิตใจมีน้อยมาก ไม่กี่สิบคนเท่านั้น ทันใดนั้น เย่เหวยรับรู้ได้ถึงดวงตาคู่หนึ่งที่กำลังสำรวจตัวเอง จึงเงยหน้าขึ้นมอง เห็นสายตาของเฉินหยวนกำลังมองเย่เหวย ชีซิว เจี้ยนเฉิน และวัยเยาว์คนอื่นๆ ที่หลุดพ้นพลังกดดันนี้ ใบหน้าของเขาเผยรอยยิ้มเบาๆ ที่แท้ท่านเจ้าเมืองเฉินหยวน จงใจปล่อยพลังกดดันจิตใจ ผู้ที่สามารถต้านทานพลังกดดันจิตใจของท่านเจ้าเมือง ล้วนเป็นคู่ต่อสู้ที่จัดการได้ยากในงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนัก สายตาของเย่เหวยมองไปด้านข้าง ใกล้ๆนี้นอกจากชีซิว เจี้ยนเฉิน และคนอื่นๆ ยังมีบุรุษผิวดำคนหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจของเย่เหวย เย่เหวยมองเครื่องแต่งกายของบุรุษผิวดำผู้นั้น พูดเบาๆว่า ผู้เรียนจากสำนักชีซิง เคยได้ยินผู้เรียนข้างๆ พูดถึงงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักครั้งก่อน สำนักชีซิงได้ลำดับที่ 34 สำนักที่เข้าร่วมงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักมี 36 สำนัก ได้ที่ 34 ก็คือที่ 3 นับจากที่โหล่ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เย่เหวยรับรู้ถึงลมปราณที่แปลกประหลาดออกมาจากร่างกายของอีกฝ่าย เป็นความรู้สึกที่พิเศษ ทำให้เย่เหวยสนใจในบุรุษผิวดำผู้นี้อยู่มาก ดูเหมือนบุรุษผู้นั้นค้นพบอะไรได้ สายตาที่ลึกซึ้งหันมามองเย่เหวย ข้าขอประกาศงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักครั้งนี้ เริ่มขึ้นได้แล้ว เฉินหยวนที่ยืนอยู่กลางอากาศ มือไขว้หลัง ชุดเขียวพลิ้วไหว ลมพัดเบาๆ บนใบหน้าเผยรอยยิ้มที่อบอุ่น ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้คำพูดของท่านเจ้าเมืองเฉินหยวนที่ดังเข้าหูของทุกคน เย่เหวยจึงพบว่า ใบหน้าของผู้เรียนที่มีความเคารพเทิดทูน ต่างค่อยๆกลับกลายเป็นปกติทีละคน ขึ้นไปบนลานต่อสู้ เหล่าผู้เรียนของ 36 สำนักที่เข้าร่วม ค่อยๆย่างไปบนลานต่อสู้ บนลานต่อสู้ทั้ง 18 ลาน ผู้เรียนทุกคนเตรียมพร้อมเรียบร้อย แต่ละคนต่างเผชิญหน้ากันอย่างมุ่งมั่น มีความปฏิปักษ์พร้อมที่จะสู้ตลอดเวลา การต่อสู้เริ่มขึ้นได้ตลอดเวลา รอเพียงคำสั่งของท่านเจ้าเมือง สู้ สู้ ในตอนนี้ มีร่างแต่ละร่างที่พุ่งอากาศมาแต่ไกลอย่างฉับพลัน สายตามองไป อย่างน้อยๆมีประมาณ 200-300 คน บนร่างของคนเหล่านี้ แผ่พลังแข็งแกร่งไม่สิ้นสุด แต่ละคนต่างเป็นผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนขึ้นไป ผู้แข็งแกร่งเหล่านี้คือคนของขุมพลัง ตระกูลมีชื่อ หรือแม้แต่ระดับสูงของกองทัพฉีกสินที่มาเข้าร่วมชมการต่อสู้ เฉินหยวนพยักหน้าให้บุคคลเหล่านั้นเล็กน้อย ฝ่ามือที่อยู่ด้านหลังของเขา ค่อยๆยื่นออกมากำหมัดกลางอากาศ เมฆสีขาวพรั่งพรูขึ้นตัวเข้ามาทันที จากนั้น เมฆสีขาวที่เคลื่อนไหวนั้น ก็ควบแน่นด้วยความเร็วที่ตามองเห็น กลายเป็นอัฒจันทร์ขนาดใหญ่ รอบๆของอัฒจันทร์หินสีม่วง เต็มไปด้วยตราลักษณ์อักขระเซียน ขอแค่สัมผัสกับตราลักษณ์อักขระเซียน ก็จะสามารถรวมกลุ่มก้อนเมฆที่อยู่รอบๆได้ อัฒจันทร์เมฆสีขาวที่กว้างใหญ่ ลอยอยู่บนอากาศเหนือลานต่อสู้หินสีม่วง ด้านบนยังมีเมฆสีขาวแต่ละก้อนที่ควบแน่น กลายเป็นโต๊ะเล็กยาว บนโต๊ะมีอาหารและเหล้าชั้นดีถูกจัดวางอยู่ ทุกท่านเชิญนั่ง เฉินหยวนประเดิมคนแรก ย่างก้าวไปบนอัฒจันทร์เมฆสีขาวขนาดใหญ่ที่อยู่กลางอากาศนั้น แล้วไปนั่งที่ตรงกลางของโต๊ะนั้น
งานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักครั้งนี้ พลังของเหล่าผู้เรียนแข็งแกร่งไม่น้อย ดูผู้เรียนเหล่านี้สิ แต่ละคนต่างก็มีพลังที่ไม่ธรรมดา งานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักครั้งนี้ ค่อยน่าดูน่าชมหน่อย
ขุมอำนาจตระกูลมีชื่อที่มาจากเมืองหนิง ต่างมองผู้คนที่อยู่บนลานกว้าง ยิ้มบางๆ แล้วก้าวไปบนอัฒจันทร์เมฆสีขาว หลังจากที่โค้งคำนับให้กับผู้แข็งแกร่งขอบเขตกุยหยวน แต่ละคนก็ไปนั่งที่ด้านหน้าของโต๊ะยาวก้อนเมฆสีขาว